สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ ถามว่าเราหายไปไหนมาไปดู footage ครับ อ่า เห็นใช่ไหมครับแล้วเราไปไหนมา วันนี้เรามาสุ่มอีกรอบหนึ่งครับ เรามาดูนี่กันดีกว่าครับทุกคน ผมอยากจะอวดนี่มาก ตู้มิซากิ มิซากิครับ ผมสุ่มไป ร้อยสี่สิบครั้งแล้วครับ รู้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่เราฟาร์มแล้วครับ อีกสามสิบเพชร อีกสามร้อย สามพัน เออ เพื่อสุ่มอีกสิบเพชร เราจะได้ แลกได้แล้วครับ ร้อยห้าสิบแลกได้พอดีเลยนะครับ กูสุ่มร้อยห้าสิบครั้ง ไม่แจก แบบมันไม่ออกนะครับ เราก็ ไม่ใช้โชคแล้วครับ เราใช้ ความพยายามนะฮะ ร้อยสิบแล้วนะ สิบครั้งนี่ก็ร้อยห้าสิบแล้ว แลกได้แล้ว แลกแน่นอน มาแล้วก็สุ่มเลยดีกว่า ไอออกไหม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  ถ้าออกตอนท้ายนี่ก็ไม่รู้จะแลกอะไรดีเลยนะตอนนี้ เอาสิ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  เหมือนเดิมครับ เปิดมาก็เหมือนเดิม ต้องดูตอนท้ายนะว่าแมววิ่งมาใครบ้าง
あら。
ยังไงยังไง ไม่มีเลยนะฮะ โอ้โห เกลือปะเนี่ย ชิบ โอ้ โคตรเกลือครับ เร็วๆเลยแล้วกัน เฮ้ย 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 สองดาว ใคร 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 มิกามิ ใช่ ซ้ำด้วย เรียนจริงๆ ปิดท้ายด้วย โอ้ โอ้ เกลืออีกแล้วครับ เอาละครับ แลกแม่งเลยครับ มิซากิมา เนี่ยทุกคน ผมสุ่ม สุ่มได้ ได้แล้ว
それでも
ด้วยร้อยห้าสิบ
私は奇跡を待ってるわ。
ผิดคีย์ นี่ครับ มิซากิ โอ้โห กว่าจะได้มาก็หมดอีเวนต์พอดีครับ นี่สิบสามแล้ว พรุ่งนี้ก็สิบสี่หมดอีเวนต์พอดี มีความยากที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับคุณผู้ชม ต่อไปก็เป็นอีเวนต์นี้สินะ อีเวนต์ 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 อีเวนต์ตัวละครใส่ชุดงานแต่ง มีคนของ ลัทธิอโมสะนะ ชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็มี คาซากิ แล้วก็แม่ชีคนหนึ่ง ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ แต่นี้ดีหน่อยนะ เป็น step up นะครับ หกพันเพชรก็ได้สามดาวแล้วนะ ถือว่าคุ้มกับกิจกรรมที่แล้วเยอะนะฮะ แต่เราลงกิจกรรมที่แล้วไป ร้อยห้าสิบครั้งอะครับ ก็ สิบครั้งสามพันนะ คูณไปครับ สิบห้าครั้งนะฮะ โอ้ หนักหน่วง นะครับ พอแล้วก็ไปดูดีกว่านะ มิสกินะ มิสกิ มิสกิ ได้มาต้องอวดนะ ได้มาต้องอวด ติดติดครับ ไหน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 
行くわよ。
นี่ผมก็ได้เล่นไปไกลอยู่พอสมควรแล้วนะฮะ ตอนจะรับทำคลิปอีกรอบเนี่ย เพราะว่ามันต้องฟาร์มนะครับ ก็ตัวละครก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่มีต่อสู้สามดาวอยู่ดีนะฮะ สุ่มไปเยอะขนาดนั้นนะฮะ ไปดู footage ครับ
このミサカの出番。
体のサイズと威厳は無関係だ。不敬は許さんぞ。
แล้วก็นี่ครับ คุณคงจะเห็นจาก footage มันแล้วนะว่าผมสุ่มได้อะไรบ้างนะสามดาวนะ ดูครับดูการเรียงลายเรียงรายของสามดาวที่เป็น assist นะครับ ข้างล่างก็มีนะข้างล่างก็เป็นแอปก็มีนะครับนี่นี่อีกตัวหนึ่ง คือคือสามดาวอะออกแล้วครับแต่ มันออกคือ support ไง แต่หลังๆนี้ก็ support ก็ใช้ดีแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราเล่นไกลเนี่ยตัวละครเราเนี่ยถึงเลือดจะเยอะนะแต่มันก็ไม่พอนะครับก็เลยต้องเป็นเรื่องของ support ที่จะช่วยเพิ่มเลือดให้เพิ่มพลังโจมตีให้นะฮะถือว่า หลังๆมาก็คุ้มอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีตัวละครตีสามดาวสักทีนะครับไปได้ไม่ไกลนะครับไปได้ไม่ไกล แล้วเราไปดูอะไรดีอีเวนต์อีเวนต์แล้วกัน อีเวนต์ของ รอบนี้นะเพราะว่ารอบที่แล้วมันหมดแล้วนะคือ รอบนี้มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับก็รอปิดอีเวนต์ไปนะครับ
お疲れ様です。
ส่วนอีเวนต์ครั้งนี้ก็เป็น อีเวนต์ให้ตีบอสนะลง raid บอสอันนี้ถ้าเกิดตีของอันนี้เป็นของชุมชนนะที่แบบใครมาลงเอาบอสมาลงเอาบอสมาลงเนี้ยเราจะได้ ลูกแก้วสีเขียวนะลูกแก้วสีเขียวก็จะเป็น เอ่อเรียกอะไรเดียมันจะแบ่งลูกแก้วเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ
素敵な報酬がもらえる大チャンスなのです。
ถ้าสีเขียวเนี่ยมันก็จะเป็น หมวดก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
条件はしっかりチェックですよ。
อันนี้ครับสีเขียว ไหมอันนี้สีแดงสีเขียวก็คืออันนี้ครับเป็นอีเวนต์นะฮะตีสีเขียวไปได้ของประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ เรื่อยๆครับ โดยรวมเนี่ยถ้าเกิดตีหมดภารกิจเนี่ยเราก็จะได้ คุณของ อาทิมาบุสะนะเป็นหัวหน้าอาทิไม่ใช่หัวหน้าดิ ตัวแทนสันตะปาปานะครับไม่ใช่นะประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็ถ้าเกิดตีสี สีแดงสีแดงจะได้ของ เนี่ยนะครับคือจำชื่อไม่ได้ครับเป็นคนของคริสตจักรโรมันที่แปรพักมาอยู่กับ Church of England นะฮะมันไม่ชีเหมือนกัน คือถ้าเราจะเอาสีแดงเราก็ตีชุมชนนะเราสีเขียวเราเปิด raid บอสเองครับแล้วก็ตีเอง แต่ถ้าเกิดตีไม่ตายเนี่ยเราก็สามารถเปิดไปให้ คนในชุมชนตีได้นะเราจะได้ของด้วยนะฮะแต่คนในชุมชนก็จะได้ของสีเขียวส่วนเราจะได้สีแดงมาประมาณนี้ครับ อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้ครับ เราจะรีวิวตัวเหมือนกันนะครับแต่มันได้ยากนะฮะรอผมได้ก่อนแล้วกันผมจะรีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ โดยรวมเนี่ยเรามาดูตัวนี้ของเราที่เป็นเหตุผลของคลิปนี้เลยที่เปิดมาก็ได้นะครับคือ มิซากินั่นเองนะครับโอ้โหซูมเลยดีกว่าแล้วก็อัพเลยดีกว่านะครับ จะได้มีตัวละครสามดาวใช้กันสักทีนะครับ ได้ถึงเท่าไหร่ได้ถึงเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ได้แค่สามนะครับ แต่ฟาร์มก็ไม่มีของนะครับมีร้อยสิบเองนะฮะ มีแค่ร้อยสิบ energy จะ ไปฟาร์มมันก็ไกลอยู่นะรอสักพักนึงแล้วกันนะครับ ถือว่าก็ดีแล้วครับที่เราได้มานะ ครับโดยรวมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับโอ้ยเป็นสกินะแล้วก็ดูอีเวนต์ใหม่นะครับ ส่วนคลิปหน้าก็
元気？
คงจะเล่นอีเวนต์นะครับก็เป็นยังไงก็รอดูครับวันนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย เมื่อกี้เราลืมนั้นพูดถึง skill ของมิซากิไปนะครับ skill ของมิซากิเนี่ย skill กดใช้ธรรมดานะครับ cooldown ห้า turn นะฮะ จะเป็นการเพิ่มทิศทางการโจมตีอีกหนึ่งนะครับให้เพื่อนเรานะครับและตัวเราเองนะฮะ และ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนิดนึงนะฮะแล้วก็ skill ulti เนี่ยจะเป็นการตีนะฮะแล้วก็เปิด buff ให้เพื่อนทางด้านขวาตัวเองนะฮะแล้วก็เปิด buff พลังโจมตี ระดับสูงนะให้ตัวเองอีกด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับมิซากินะฮะ ก็โดยรวมนะฮะเราก็ได้มิซากิมานะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เป็นอย่างที่พูดไปในคลิปนะฮะ แล้วเราก็จะ มากันอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะจะรับรองว่าจะไม่หายไปไหนนานนะครับ ปีนี้ก็น่าจะนานที่สุดแล้วแหละที่ได้หายไปนะครับ เพราะว่า ฟาร์มด้วยฮะแล้วก็ ไม่มีเวลามานั่งอัดคลิปอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดอยากจะดูคลิปก็ไปก็กดดูคลิปได้นะครับ คลิปเก่าๆเราก็มีนะครับ ขอบคุณที่ดูครับ ขอบคุณครับ